ฮัลโหล เทคนิคในการปั้นยอดขายให้ปังนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยคือความเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าเราทำได้ ขายแล้วมีความสุข เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ ข้อที่ 2 เชื่อในสินค้า เชื่อในแบรนด์นะคะ เชื่อว่าสินค้าของเราดีและมาให้ประโยชน์กับโลกใบนี้ ข้อที่ 3 เชื่อมั่นในตัวแม่ทีม ว่าแม่ทีมจะเป็นผู้นำคุณไปสำเร็จให้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพทำให้คุณได้ใช้ศักยภาพที่คุณมีได้อย่างเต็มที่นะคะสามความเชื่อนี้ค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆแบรนด์นะคะ เราเอาไปใช้กันดูนะคะ ว่าคุณไป checklist ตัวเองด้วย คุณมีความเชื่อทั้ง 3 อย่างนี้ครบถ้วนมากน้อยแค่ไหน ทบทวนนะคะ อันดับแรกเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าเราทำได้ อันดับที่ 2 เชื่อในแบรนด์ เชื่อในตัวสินค้า เชื่อว่าสินค้าของเราดี และให้ประโยชน์กับสังคมกับโลกใบนี้ อันดับที่ 3 เชื่อในตัวทีม เชื่อในแม่ทีมของคุณ ว่าเขาจะนำพาคุณไปประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และไปอย่างมีศักยภาพ เขาจะดึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณออกมาให้คุณใช้มันอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับหลายๆคนที่กำลังอาจจะรู้สึกว่าติดขัดในการขายของหรือว่าในการทำธุรกิจออนไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ได้ในทุกธุรกิจเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ